สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันหยุดนะครับ วันอาทิตย์ก็ อยากจะชวนเพื่อนๆนะครับ มา ปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้นะครับ ปลูกไว้ทานเองนะครับ ผักชนิดไหนที่เรา ได้ใช้ในการประประกอบและปรุงอาหารประจำนะครับ แล้วก็ ลองหามาปลูกไว้ที่บ้านนะครับ เหมือนด้านหลังนี้ครับ ด้านหลังก็จะเป็นต้น หอมบัวเลยนะครับ ต้นหอมเลยที่ได้ทำคลิปปลูกไปเมื่อวันก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นผักที่ใช้บ่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทำต้มจืดไข่เจียวอะไรพวกนี้นะครับ พวก แกงต่างๆนะครับ ก็จะจะได้ใช้ใบหอมนะครับ อยู่เสมอก็เลยซื้อมาปลูกไว้นะครับ เพื่อประหยัดเวลาประหยัด <coughs> ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็ปลอดที่สำคัญนะครับ เราปลูกแบบอินทรีย์นะครับ ใช้ปุ๋ย ใช้ปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยชีวภาพนะครับ ไม่มีสารเคมีนะครับ ก็จะทำให้เราสุขภาพแข็งแรงนะครับ วันนี้จะชวนเพื่อนๆนะครับ มาปลูกต้น ผักชีนะครับ ผักชีนี่ก็ใช้บ่อยนะครับ ใช้ในการทำ ต้มจืดนะครับทำ ยำทำแกงอะไรต่างๆ มากมายนะครับ ได้ใช้บ่อยนะครับ สำหรับผักชีนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะปลูกใน กระมังนะครับ ในกระถางในกระมัง แตกนะครับ อันนี้เป็นกระมังแตกนะครับ เราเอามารีไซเคิลนะครับทำเป็นที่ปลูกผักนะครับ โดย ดินนะครับก็จะใช้สูตรเดิมนะครับ ที่ใช้ปลูกต้นหอมนะครับ ก็จะมีแกลบหนึ่งส่วนขี้วัวหนึ่งส่วนขี้วัวหรือปุ๋ยคอกอย่างอื่นก็ได้นะครับ แล้วก็ <coughs> ดินหนึ่งส่วนนะครับ ผสมกันนะครับ ในตรงนี้ อันนี้ก็จะมีต้นผักชีฝรั่งแล้วก็ใบสะระแหน่ปลูกไว้ตรงกลางนะครับ ผมก็จะเอาผักชี ปลูกไว้โดยรอบนะครับ รอบกระถางตรงนี้นะครับ เวลาเราไปซื้อเมล็ดผักนะครับ ที่เป็นถุงแบบนี้นะครับ อย่าลืมสังเกตดูด้านหลังซองนะครับ ว่าวันหมดอายุ ถึงหรือยังนะครับ ซึ่งในซองนี้นะครับ ด้านหลังเขาก็จะบอกวันที่ทำการทดสอบการงอกนะครับ การงอกแล้วก็ดูอัตราการงอกด้วยนะครับ อันนี้อัตราการงอกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมายถึงถ้ามีหนึ่งร้อยเม็ดนะครับ มันจะเกิด แปดสิบ เม็ดนะครับ แล้วก็วันทดสอบ <coughs> ทดสอบ การงอกของเมล็ดนะครับ เขาทดสอบเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็วันหมดอายุนะครับ จะเป็นเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ซึ่งยังใช้งานได้อยู่นะครับ หมดอายุอีก อีกประมาณเกือบ ปีกว่าๆนะครับ นะครับ <coughs> ทีนี้อุปกรณ์ในการปลูกนะครับ นอกจากเรามีดินมีกระถาง กระมังเก่าตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็ จะมี หญ้าแห้งนะครับ ผมก็จะเอาหญ้าแห้งไว้คลุม ด้านหน้าดินนะครับ เพื่อรักษาความชื้นแล้วก็ไม่ให้ เม็ดมันกระจายนะครับ แล้วก็จะมี บัวรดน้ำนะครับ มีน้ำสำหรับรดด้วยนะครับ เดี๋ยวเรา มา ปลูกใกล้ๆกันนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูใกล้ๆกันนะครับ อ่าถ้าพร้อมแล้วเราก็มาดำเนินการปลูกกันเลยครับ ก่อนอื่นเราก็มา เปิดซองก่อนนะครับนี่ครับเพื่อนๆ อันนี้เมล็ดพันธุ์ผักชีนะครับเนี่ยทุกเพื่อนๆเห็นไหมครับ ด้านหลังเขาจะบอก อัตราการงอกนะครับ แล้วก็ วันทำการทดสอบนะครับวันทำการทดสอบเมล็ด แล้วก็ วันหมดอายุนะครับเห็นไหมครับ <coughs> วันหมดอายุจะอยู่ตรงนี้ครับ เวลาเราไปซื้อเราต้องดูดีๆนะครับ บางทีไปซื้ออ่าร้านที่ขายเมล็ดผักที่เขาเก็บไว้นานนะครับ มันหมดอายุเวลามาปลูกมันก็อาจจะงอกน้อยนะครับ นี่ครับ อันนี้ซองละประมาณ สิบห้าบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาฉีกซองเลยนะครับ เพราะว่าขอบของซองมันจะมี รอยฉีกได้เลยนะครับ ตรงนี้ อ๋อก็มีคู่มืออะไรให้ด้วยอันมีตรงนี้นี่ครับทุกคน เปิดออกมาแล้วก็จะเป็น อย่างนี้ครับ เป็นซองอย่างนี้เราก็ฉีกเลย ผมจะไม่ได้แช่น้ำนะครับ ไม่ได้ แช่ อันนี้ผักไว้นะครับ ไม่ได้ <coughs> แช่ไว้เราจะปลูกแบบฝังลงไป ในดินเลยนะครับ แบบกลบเลยนะครับ วิธีการปลูกเราก็จะ เอานิ้วจิ้มนะครับ จิ้มเป็นดินให้เป็นรูๆแล้วเราก็จะหยอดลงไปหลุมละ สัก สองสาม เมล็ดนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ แล้วก็จะทำการจิ้มดินลงไปอย่างนี้นะครับ จิ้มเป็นรูไว้ นะครับเอานิ้วจิ้มนะครับ ง่ายสุดแล้ว นิ้วจิ้มไว้นะครับ แล้วเราก็ นะครับเราก็จะหยอดไปสัก สองสามเมล็ดนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ปลูกให้ทั่วนะครับเพื่อนๆหยอดให้ทั่วเลย สองสามเมล็ดใส่ไปเลยนะครับ ปลูกให้รอบกระถางเลยนะครับ หลุมละสองสามเม็ดใส่ไปเลยครับทุกคน ตรงนี้มีที่ว่างแล้วก็หย่อนลงไปเลยนะครับ อันที่เหลือเราก็โรยๆไปให้หมดถุงนะครับ ก็ใช้ดินกลบครับ กลบ เอามือเขี่ยกลบนะครับ กลบหลุมน้อยๆที่เราเอานิ้วจิ้มไว้นะครับ เกลี่ยดินกลบให้ทั่วนะครับทุกคน ประมาณนี้ สุดท้ายเราก็ เอาหญ้าครับ เอาหญ้ามาคลุม คลุมข้างหน้าดินไป หญ้าแห้งนะครับเพื่อนๆ เพื่อ พรางแสงนะครับทำให้ รักษาความชื้นหน้าดินไว้นะครับเพื่อน เวลาต้น เวลารดน้ำนะครับต้นเล็กๆมันจะได้ไม่ช้ำด้วยนะครับการ ที่เราเอา หญ้ามาคลุมไว้นะครับเพื่อนๆ นี่ครับก็จะ ประมาณนี้นะครับทุกคน คลุมไปแล้วตรงนี้ไม่มีผักชีนะครับแล้วก็ <coughs> นี่ครับ คลุมไว้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะรดน้ำนะครับ รดน้ำให้ทั่วนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูเรื่อยๆนะครับว่าที่เราปลูกไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ รดน้ำอันนี้ก็ตั้งไว้เดี๋ยวก็แดดมานะครับ นะครับแดดกำลังจะเคลื่อนตัวมานี่เป็นมุมหลังบ้านนะครับก็จะ ผักชีเป็นผักที่ชอบแดดด้วยนะครับทุกคนต้องปลูกในบริเวณที่มีแดดนะครับ โอเคครับประมาณนี้ครับทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวกลับมาชมกัน มาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวมาอัปเดตต้นผักชีงอกให้ดูนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ